สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมารีวิวระบบไฟเจ้าตัว Yamaha Grand Filano ตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ คันนี้เตรียมที่จะจัดส่งให้ลูกค้าจังหวัดยะโสธรนะครับ ขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มีการติดต่อซื้อขายกับช่างกิจนะ คันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะทุกคน ดาวน์เพียงแค่ หมื่น บาทเท่านั้นนะ ส่งงวดเพียงแค่ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นนะ ผ่อนสบายๆนะครับ ใครที่สนใจนะ ต้องฟังคลิปนี้นะ เดี๋ยวช่างกิจจะบอกว่ามีวิธีการยังไงนะครับสำหรับใครที่สนใจรถของทาง Yamaha นะครับ แต่ก่อนที่จะจัดส่งให้ลูกค้านั้น เดี๋ยวช่างกิจจะพามารีวิวกันก่อนนะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะทุกคน ราคาของเขาเงินสดนะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กับอีก ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับสำหรับรุ่นท็อป สองพันยี่สิบสาม นะ สวยงามมาก ตัวระบบไฟเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะทุกคน ทั้งไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟหรี่ ไฟหน้า ซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ย เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะ จะเหลือเพียงอย่างเดียวที่เป็นหลอดไส้อยู่ก็คือเจ้าตัวไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปด้วยนะ ถือว่าเป็นรุ่นที่ท็อปสุดใน automatic ของทาง Yamaha ในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะปัจจุบันนะทุกคนเป็น automatic พรีเมียมสูงสุดเลยนะครับ คันนี้สิ่งที่ได้ไปนะที่ช่างเกียรติให้ไปก็จะมีตัวหมวกกันน็อกหนึ่งใบแบบเต็มใบแบบนี้เลยนะทุกคนแล้วก็จะมีเสื้อหนึ่งตัวนะ เป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะ ตัวนี้มีราคาอยู่ หกร้อยกว่าบาทนะทุกคนสำหรับหมวกกันน็อกตัวนี้นะ เป็นแบบดีเลยนะสำหรับหมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็ได้เสื้อแจ็คเก็ตไปใส่ด้วยนะครับ ตัวนี้ช่างเกียรติจะ ใส่ใต้เบาะให้นะครับ ใส่ใต้เบาะให้สำหรับใครที่ซื้อกับช่างเกียรตินะที่มีบริการจัดส่งนะครับ จะใส่ไปใต้เบาะให้นะ ใต้เบาะก็จะมีเจ้าตัวกระจกนะ กระจกช่างกิจก็ไม่ได้ใส่ให้ทุกคันนะ ที่ทำการจัดส่งทางไปรษณีย์นะทุกคน ช่างกิจจะถอดเจ้าตัวกระจกใส่ใต้เบาะให้นะ จะไม่ใส่ไปกับตัวรถนะครับอ่าเนี่ยใต้เบาะของเขาใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มๆใบแล้วก็ปิดได้นะทุกคนอ่าเป็นรถที่อเนกประสงค์มากนะสำหรับรุ่น Grand Filano นะครับเนี่ยใต้เบาะเขาใหญ่มาก ขนาด ยี่สิบเจ็ด ลิตรนะ ถือว่าใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูตัวระบบต่างๆก่อนทีนี้อ่าตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะ เป็นกุญแจ Key Smart ด้วย หลายคนที่ซื้อไปแล้ว เจอปัญหาหลายๆอย่าง แล้วก็บอกว่ากุญแจ Key Smart เสียจริงๆแล้วมันมีวิธีการมีการใช้งานต่างๆ ที่เราอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ เดี๋ยวช่างกิจจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวดูรูปร่างหน้าตากันก่อน สวยงามมาก ตัวนี้เป็นสีเทานะทุกคนเป็นสีเทาตัวท็อป เอ บี เอส นะครับเนี่ยระบบเบรกของเขาดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะ แต่รุ่นท็อปจะได้เป็นระบบ เอ บี เอส ด้วยนะครับสำหรับรุ่นท็อปนะ สวยงามมากเนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ระบบไฟไฟหรี่ อ่าไฟหรี่อยู่ตรงนี้เวลาเปิดสวิตช์จะติดขึ้นนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายขวานะ ก็จะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ตัวเบาะของเขาตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ ก็จะได้เบาะเป็นผ้าหนังสีแดงแบบนี้นะทุกคน แล้วก็เย็บด้วยคำว่า Grand Filano ด้านข้างแบบนี้นะ สวยงามมาก ด้านท้ายก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ สติกเกอร์ไม่มีนะทุกคนสำหรับ Grand Filano นะ เป็นเรียบๆง่ายๆแต่หรูหรานะครับ เนี่ยสวยงามมาก ตัว ระบบ อ่าหน้าจอก็จะเป็นดิจิตอลแบบนี้นะเดี๋ยวช่างกิจจะ สาธิตวิธีการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะมีได้หลายคนที่ยังไม่เข้าใจนะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นนั่งก่อนแป๊บหนึ่ง ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะทุกคนเป็นรุ่นท็อปกุญแจก็จะได้มาเป็นเจ้าตัวกุญแจ รีโมทแบบนี้นะอ่าเป็นรีโมทแบบนี้ให้นะแล้วก็จะมีตัวกุญแจสำรองเปิดใต้เบาะให้แบบนี้นะครับสองดอกแบบนี้นะให้ไปนะครับตัวนี้เปิดยามฉุกเฉินเมื่อเราลืมอะไรไว้ใต้เบาะนะแต่ห้ามลืมตัวกุญแจสำรองไว้ใต้เบาะนะเพราะว่าจะไม่สามารถเปิดเบาะได้นะครับตัวกุญแจตัวรีโมท จะมีให้หนึ่งอันแบบนี้นะครับพร้อมกับแถบรหัสนะ รหัสตัวนี้ห้ามหายเด็ดขาดนะถ้ารหัสหายรีโมทต้องอยู่ถ้ารีโมทอยู่รหัสก็ต้องไม่หายนะทุกคนเพราะว่าถ้ารีโมทเราหายเนี่ยไม่มีรหัสเนี่ยจะไม่สามารถจูนใหม่ได้เลยนะก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งระบบนะครับการทำงานของเจ้าตัวรีโมทนะจะมีรัศมีการทำงานอยู่ประมาณแปดสิบเซนติเมตรรอบๆตัวรถนะครับอ่านี่อยู่คืออยู่ในตำแหน่งปกตินะเราอ่ารีโมทกับรถอยู่ด้วยกันนะเราสามารถกดแล้วก็ปลดล็อกรถได้เลยนะทุกคนอ่าเนี่ยแต่ถ้าเราอยากจะล็อกนะเราอยากจะล็อกนะกดตัวรีโมทสักสามวินะทุกคนให้มีสัญญาณกระพริบขึ้นนะกดแช่นะ ปึ๊บเนี่ย เราจะไม่สามารถปลดล็อกรถได้แล้วก็คือเราล็อกตัวรีโมทนะถ้าอยู่ในลักษณะนี้เราต้องกดแช่ตัวรีโมทก่อนเหมือนเดิมนะเหมือนที่เราปลดล็อกเมื่อกี้นะก็กดก่อนประมาณสามวินะทุกคนเราถึงจะสามารถเปิดใช้งานตัวระบบกุญแจได้นะครับอ่านี่คือระบบอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองถ้าเราไม่ล็อกเนี่ยเราเพียงแค่เดินออกไปเนี่ยรถก็จะล็อกให้อัตโนมัตินะเพียงแค่เราบิดตัวเบ้ากุญแจตัวนี้มาในตำแหน่ง off ปกตินะรถก็จะล็อกให้อัตโนมัติเมื่อเราเดินเข้ามาในระยะการทำงานของตัวกุญแจกุญแจก็จะจูนกับรถแล้วก็สามารถปลดล็อกได้อัตโนมัตินะครับการใช้งาน กดปลดล็อกก่อนหนึ่งทีล็อกบิดมาทางด้านขวาหนึ่งล็อกตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเปิด เบาะแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันอยู่ด้านหน้านะอ่าแล้วเราบิดไปอีกหนึ่งล็อกมีสัญญาณไฟขึ้นตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่สตาร์ทนะครับต้องเอาขาตั้งเดี่ยวขึ้นด้วยนะก่อนสตาร์ทนะครับตัวหน้าจอจะมีทั้งหมดสองจอนะทุกคนความเร็วจะอยู่ด้านบนนะส่วนจอด้านล่างจะบอกข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถนะครับปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงเวลาและก็ตัว eco นะครับตัวย่อ ดี โอ ดี นี้เป็นตัวกิโลสะสมนะทุกคนตัวนี้กิโลยังเป็นศูนย์นะรถทั้งกิจใหม่นะเนี่ยศูนย์กิโลเลยเนี่ย ดี โอ ดี แล้วก็กดไปอีกหนึ่งทิปตัวนี้เขาจะจับเวลาว่าเริ่มต้นใช้งานมาถึงตำแหน่งล่าสุดกี่กิโลนะครับแล้วก็จะมีการคำนวณน้ำมันหนึ่งลิตรวิ่งได้กี่กิโลนะครับแล้วก็จะมีเจ้าตัวปริมาณแบตเตอรี่นะสิบสองโวลต์นะครับอ่านี่คือตำแหน่ง Eco ถ้าระบบ Eco ทำงานเมื่อเรา ขับรถไปเนี่ยตัวนี้ก็จะหมุนไปตามนะทุกคนสำหรับจอสี ที เอฟ ที ด้านล่างนะครับส่วนด้านบนเวลาเราขับไปก็จะขึ้นความเร็วบอกนะแล้วก็จะมีตัวสัญลักษณ์ต่างๆนะสังเกตดูนะอ่าแต่สัญลักษณ์ต่างๆที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะทุกคนเพราะว่าคันนี้โดนตัดเจ้าตัวแอปพลิเคชัน Y Connect ออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะแต่สัญลักษณ์ในเจ้าตัวหน้าจอก็ยังมีอยู่นะแต่ไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะทุกคนยังมีสัญลักษณ์บอกอยู่เอาออกไม่ทันออกไม่ทันเอาออกแค่กล่องอย่างเดียวพอ แล้วก็ด้านบนก็จะมีตัวสัญญาณกุญแจนะ เอ บี เอส นะตัวระบบ Stop Start System แล้วก็ตัวสัญญาณรูปเครื่องนะครับสัญญาณต่างเมื่อติดขึ้นแล้วเนี่ยดับไปนี่คือสัญญาณปกตินะประจำนะแต่ถ้าสัญญาณที่มันเคยติดขึ้นแล้วมันไม่ดับไปเนี่ยมันค้างเลยเนี่ยถือว่ามันผิดปกตินะครับตัว เอ บี เอส ขับไปสักระยะหนึ่งมันจะดับลงนะคือปกตินะถ้าเราเปิดปกติต้องค้างแบบนี้นะคือระบบหน้าจอปกติต้องอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับขวามือระบบ Stop and Start System เปิดหรือปิดการทำงานก็ได้นะครับแต่ช่างกิจแนะนำว่าให้เปิดใช้งานเต็มระบบเลยนะครับระบบสตาร์ทมีให้เพียงระบบสตาร์ทมือด้วยระบบไฟฟ้านะครับรุ่นท็อปไม่มีสตาร์ทเท้านะครับทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำแล้วก็สัญญาณแตรแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับนี่คือเจ้าตัวหน้าจอของเขานะทุกคน ตัว อ่า Grand Filano ต้องบอกว่าตัวเครื่องยนต์เขาเนาะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอด automatic พรีเมียมอยู่แล้วนะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี Blue Core Hybrid นะเครื่องยนต์ Smart Motor Generator นะครับให้การสตาร์ทรถที่รวดเร็วแล้วก็เงียบมากนะครับเดี๋ยวช่างเกียรติจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะเดี๋ยวเพื่อนๆลองจับจังหวะดูนะว่าเพื่อนๆจะได้ยินเสียงการสตาร์ทเครื่องหรือเปล่านะปึ๊บ กำเบรกข้างในข้างหนึ่งนะทุกคนจะกดแล้วนะหนึ่ง สอง อ่าเนี่ยติดแล้วเนี่ยเสียงเครื่องยนต์ได้ยินไหมเนี่ยคือการติดของตัวเครื่องยนต์นะทุกคนตัวระบบไฟตัวนี้ก็จะติดขึ้นเลยนะเมื่อเราสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็ตัวไฟหรี่ตัวนี้ก็จะติดเมื่อเราเปิดสวิตช์เลยนะมาดูไกลๆก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะทุกคน สวยงามมากตัวนี้เป็นสีเทานะสีเทาสีเทาเทา Grand Filano นะไม่ไม่ไปเปรียบเทียบกับเทา X-Max เทา N-Max ที่เป็นของทาง Yamaha เหมือนกันไม่ได้นะทุกคนเทาคนละเทานะถึงจะเป็น Yamaha เหมือนกันแต่คนละรุ่นเนี่ยสีเทาเรียกสีเทาเหมือนกันแต่เทาคนละแบบคนละเฉดสีกันนะครับสวยงามมากทุกคนเนี่ยนักกิจติดเครื่องอยู่ก็อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับความอเนกประสงค์ของเขาได้หลายอย่างสำหรับ Grand Filano นะไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของเล็กๆตรงด้านหน้าสามารถวางโทรศัพท์วางขวดน้ำได้นะครับแล้วก็จะมี hood สามารถเกี่ยวของได้นะถ้าไม่พอใต้เบาะก็มีขนาดความจุที่ใหญ่นะทุกคน ยี่สิบเจ็ด ลิตรนะสามารถใส่หมวกกันน็อกได้แบบนี้เต็มใบสองใบนะปิดเบาะได้นะแล้วก็ใส่ของได้อีกนะทุกคนหรือว่าใครจะใส่เสื้อผ้าใส่อุปกรณ์อื่นก็สามารถใส่ได้เต็มที่นะสำหรับใต้เบาะของเขานะครับอ๋อสวยงามมากแล้วก็ ถือว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์จริงนะสำหรับ เจ้าตัว Grand Filano นะครับทั้งเครื่องยนต์ทั้งการออกแบบการดีไซน์ทุกอย่างมาครบมาเต็มทุกอย่างเลยนะครับส่วนเรื่องของราคานะใครที่สนใจนะครับช่างกิจมีบริการจัดส่งให้ทุกคนทั่วประเทศนะครับสำหรับรถทาง Yamaha ทุกรุ่นนะตัวนี้เป็น Grand Filano ตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดนะราคาเงินสดอยู่เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กับอีก ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับราคาจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย เท่านั้นนะทุกคนราคานี้ถือว่าถูกสุดมากนะดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ รับจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับคันนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดยโสธรนะครับจัดไฟแนนซ์กับช่างกิจนะเดี๋ยวช่างกิจทำการจัดส่งให้ลูกค้าทางไปรษณีย์นะครับสำหรับรถ Grand Filano คันนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับรถของทางยามาฮ่าทุกรุ่นสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่บริษัทกิจเจริญไทยอุบลทุกสาขานะครับหรืออยากให้ช่างกิจทำการจัดส่งให้สามารถแอดไลน์สอบถามวิธีการซื้อขายเพิ่มเติมได้นะครับช่างกิจมีบริการจัดส่งให้ทุกคนทั่วประเทศนะครับสำหรับรถของทางยามาฮ่าทุกรุ่นนะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ